เอาละฮะคุณผู้ชมครับเกมแรกนะคุณผู้ชมนะครับผมในสัปดาห์ที่สองวันที่สี่นะครับ
ค่ะ
แผนที่แซนฮอกนะครับผมเปิดประเด็นกันมาครับลายเครื่องบินเกมนี้ฮะจากซ้ายล่างคุณผู้ชมครับตัดขึ้นทางด้านขวาบนของแผนที่กันไป
อืม โอ้โห กลางแบบกลางกลาง ถือว่าสวยเลยค่ะ แต่แน่นอนค่ะแพนที่ซานฮอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลายแบบไหนก็คือไปได้ถึงทุกที่อยู่แล้ว ก็กระจายตัวกันไปค่ะเดี๋ยวต้องมารอดูว่าวันนี้เนี่ยจะมีทีมไหนเนี่ยมาลงทับที่กันหรือเปล่า
ก็กระจาย ตัวกันไปค่ะเดี๋ยวต้อง
มันยังมีโอกาสให้เห็นอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมาถึงใน week ที่สอง day ที่สี่แล้วก็ตาม แต่ถือว่าก็ดีขึ้นแหละ มีการแบบทำการบ้านมามากมายอะเดี๋ยวมารอดูเลยวันนี้มีทีมไทยครบเลยทั้งสี่ทีมยังไงฝากคุณผู้ชมนะคะ เชียร์กันด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ live streaming ของเราทุกช่องทางเลยเลือกดูตามใจชอบเลยว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ได้หมดเลยแต่ตรงนี้มาทับที่กันก่อนเลยเฟสแคนกับ
อืม
บี ที อาร์
เปิดประเด็นมารวดเร็วจริงๆครับตรงนี้ครับเป็นในด้านฝั่งของตัววินโทเรสฮะจากเฟสแคนครับที่แยกมาคนเดียวแต่ได้ปืนมาเป็นทางด้าน ดี พี เอส จังหวะปาดตัวมาโอ้โหมาแล้วจะปาดไปเจอหลังยิงจากด้านฝั่งซาต้าหน้าต่างแตกกันเรียบร้อยเลยครับวินโทเรส first blood โดยบอยซิลครับจากบี
โอ้โห
ที อาร์ ฮะ
นี่ไงกำลังพูดเลยว่ามีโอกาสทับที่กันสูงค่ะ มันเป็นจังหวะที่วินโทเรสเนี่ยแยกมาเล่นคนเดียว แล้วบังเอิญเจอบิดาสองคน ยากจริงถึงแม้ว่าจะเป็นปืน ดี พี เอส ก็ตาม
เป็นการส่งไปกักที่นะผมมองว่าเพราะว่ามันเป็นโซน จุดที่เฟสแคนชอบขยับไปเล่นนะฮะแต่มุมนี้ครับ
อ่า
ควงครับเปิดประเด็นกันมายิงประตูแตกแล้วง้างมาปาแฟดอัดเข้าใส่โซอาร์ตไปบึ้มนะฮะข่าววิ่งแต่ว่าไม่ไปต่อตรงนี้
แน่ยังดีนะเป็นแค่แฟลชเพราะว่าไม่มี grenade นั่นเองค่ะ
ถ้าเป็นแกนเนตเมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่า
หายแน่นอนจังหวะนอนตรงนั้น
แม่เอาอะไรไปรอดแล้วเราวิ่งลงๆแบบนี้
แล้วดู อุ้ย หายไปครึ่งหลอดค่ะ แต่ยังไม่น็อกดาวน์มีสวนคืนไปเหมือนกันมาดิ มีเป็น เอ เค ตรงซินวิ่งโฉบมาฝั่งนี้กำลังจะปิดโซอาร์ตแต่โซอาร์สวนมาหายตรงซินน็อกดาวน์ลงไปเอาแล้วค่ะ ควง ควงเหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วเป็นปืนเวกเตอร์
เวียดนามไฟมุมนี้แล้วโดนยิงไกลๆกดบ่าแล้วเป็นด้านฝั่งของแนมคิวครับเก็บโซอาร์ตระยะไกลครับโอ้เพื่อนไม่มาช่วยครับด้านฝั่ง
เอาเอา
บี เอ็น ครับแต่ว่าบล็อกได้มาเติมค่อนข้างเร็วเลย
ใช่ค่ะ เปิดมาสวยแล้วแต่ว่านี่ไงเพื่อนเขามาเพื่อนเขารัก
นี่ไง อ๋อ แต่ว่ามุมมันค้ำอะไรไม่ได้เลยครับมุมนี้ของด้านเบรกครับแล้วจังหวะยิง เอ็ม โฟร์ คูณสี่มาตรงนี้โดนสวนต้องปล่อยหรือเปล่าต้องปล่อยหรือเปล่าวิ่งซ้ายยิงกดไปอีกไปด้านฝั่ง บี ที อาร์ แจมาเจนฟอสเก็บด้านควงครับรวมถึงตวงซินน็อกดาวน์หายสองตรงนี้ครับสำหรับบล็อกเกมมิ่ง
โอ้โห บี ที อาร์ เมื่อกี้ก็ได้คิวจากเฟสแคนรอบนี้ก็มาจะปิดหรือเปล่า เหมือนแจมแต่แจมไม่สุดค่ะ
โอ้โหแล้วสามคนที่ลงหมู่บ้านเดียวกันตรงนี้คานกันหมดเลยแล้วเบรกยิงหลังใส่โกสู่จากบล็อกน็อกดาวน์กันไปบล็อกเหลือคนเดียวที่ยังเล่นได้แล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจังหวะจะไปยิงกันนะเพลินกันไปนิดนึง เจอหลังเข้ามุมนั้นมุมนี้ทุกทางครับ บี ที อาร์ และ บี เอ็น ครับ
โอ้เสียหายคู่นะแบบนี้
เหลือคนเดียวแล้วฮะตรงนี้แนมคิวแล้วอยู่หมู่บ้านข้างล่างฮะจะไปช่วยเพื่อนนะตอนแรก
ไฟกันไม่จบ ค่ะ อืม
ไปยังไงเท่านี้
สรุปเหลือคนเดียวเลย เสียหายคู่กับ บี เอ็น แต่ว่า บี เอ็น เนี่ยดีแค่เสียแค่โซอาร์ไปแค่คนเดียว
อืม
มีมาช่วย บี ที อาร์ โอ้นึกว่าจับมือพันธมิตรกันไว้แต่ไม่ใช่นะ มันเป็นจังหวะพอดี
ครับ
และดูเหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับเฟสแคลนอยู่ค่ะ แล้วเรียบร้อยค่ะไหลตายไปแต่ว่าไม่มีใครได้คิวตรงสิน
อ่า
Box Gaming เหลือคนเดียวเกือบแล้ว
แล้วอุ๊ย
เกือบโดนปิดทั้งทีม แล้วโปซิล
และบอยซิลโอ้โหเจอทางด้านบอลแมนแล้วบอลแมนไม่รู้ตัวกำลังจะโดนบอยซิลกระซวกเอาไปและเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
เอ็ม เจ็ดหกสองระยะนี้เป็นทางด้านฝั่งเรดดอทด้วย
ใช่ คือสเปนนิ่งมาก แล้วคือชุดเดียวยังไม่ได้แบบสเปรย์หมดชุดด้วย โดนน็อกดาวน์ไปเอาแล้วค่ะ ซาต้าอยู่ใกล้ๆเมล่า
โอ้โห
พยายามขับหาพื้นที่โฉบเล่นออนเซนจะเล่นยังไง
แล้วเขา
ออนเซนคนนี้ไว้ใจได้
โอ้โหแล้วเขาล้อมกรอบมาแล้วไงมุมแบบนี้ครับสำหรับทางด้านฝั่งเฟสแคนถ้าออกมาช่วยนี่หายเพิ่มแน่นอนครับ แล้วเล่นในบ้านลาป้าซ้ำศพทางด้านบอลแมนออกเกมไปก่อนเฟสแคนเหลือสองคนกำลังจะโดนพีทีอาร์เข้าตีบ้านอย่างรวดเร็วก็ตรงนี้เกมนี้พีทีอาร์เดินเครื่องค่อนข้างแรงเลยทีเดียวคุณผู้ชม
อืม ใช่ค่ะ แล้วเหลือแค่สองคนสุดท้าย ออนเซนกับมีลากำลังจะโดนรวบทำแล้วดูเซต smoke ไว้สองลูกไฮบอยซิลฉีกมาฝั่งซ้าย
โอ้โห สโมกปิดหน้าต่างครับแกนเนตอัดซ้ายไว้ล้วนๆกะไม่ให้พีออกมายิงจังหวะวิ่งชาร์จบ้านเลยครับแล้วดูทางด้านฝั่งของมีล่ากำลังจะโดนชาร์จง้างระเบิดรออยู่ยังไงกันดีปีนหลังคาก่อนจากด้านฝั่งบอยซิลตีจากทุกทางฮะโอ้ทั้งบนทั้งล่างบอกแล้วบอยซิลเอาทุกทางแล้วมีล่ามีล่าตั้งป้อมอยู่มุมนี้ใช้
โอ้โห
ดี บี เอส เป็นลูกซองทับวิ่งมาแบบวันบายวันนี่มีล่าบอกเลยหวานเจี๊ยบ
ก็คือดูมุมยืนของ บี ที อาร์ ดิ
วิ่งแล้วเห็นขาและเห็นขานี่ไง
ยืนแบบมั่นใจแล้วเห็นขาขาแตก
โอ้โหแต่กันเนตจากด้านฝั่งมิล่าก็ทำทางด้านฝั่งลาป้าเจ็บเหมือนกันและมิล่ายังไงดีมุมนี้ออกไม่ได้ครับบอยซิลมันอยู่หลังคาเจอมิล่าเอาให้ลูกซองชุดเดียวเลยครับลาป้ายิงหลังทางด้านฝั่งมิล่าไปแต่ว่ายังไม่ตายจะวิ่งเข้ามาชาร์จจากด้านเจนฟอนมิล่ามิล่าวิ่งสวนเปิดประตูมาแต่ว่าไม่ไหวสุดท้ายเป็นเจนฟอนเก็บด้านมิล่าน็อกดาวน์กันไปครับมุมด้านข้างออนเซนเหลือคนเดียวแล้วโดนเจอตัวแล้วด้วยเหมือนกันโดนยิงไปออนเซนเกือบตาย
ออนเซนคนสุดท้ายอีกแล้วค่ะ แต่ว่ามีหลายจังหวะที่ออนเซนเคยโชว์มาแล้วดูว่าจะไม่ได้โชว์และจบ
อ๋อ
สิบหก เต็มเลยค่ะ ไม่มีคิวค่ะ เฟสแคลนในเกมแรกของวันที่สี่
แม่ บี ที อาร์ ครับเกมนี้เดินเครื่องแรงจัดๆครับรู้ว่าเป็นเฟสแกนปุ๊บพุ่งสี่คนมาล้อมบ้านไว้เลยทีเดียว
อืม
แม่ต้องบอกว่าพอเขาได้มอร์แมนเนี่ยเขาเลยมั่นใจว่ามุมที่อยู่หมู่บ้านด้านล่างนี่คือเฟสแกนด้วย
ชัดเจนเลย
แล้วด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไปเปิดเป็นเรสตัวแรกก็เลยเช็คชื่อกันไปอ้าวเป็นเฟสแคนแสดงว่าเหลือแค่สองคน
อืม
ก็เลยตัดใจตีบ้านไปเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับ
ใช่ แล้วยืนแบบมั่นใจคือปีนหลังคาเลยอะแต่ว่ามาโฟกัสที่
แม่
fight นี้กันต่อค่ะ Box Gaming Reset กลับมาได้เหลือสองคน แต่ก็ยังไม่จบกับ บี เอ็น เหมือนว่า
อืม
บี เอ็น เองก็เฮ้ย ไม่ได้แล้ว มันต้องแบบใส่สุด
แม่
เพราะว่าคิวก็ต้องการ
ใครจะเป็นเวียดนามโนหนึ่งตรงนี้เออ
เออ เพราะว่าเขาเช็คชื่อกันไปแล้วไง
เวียดนามด้วยกันนะฮะแต่ว่าตรงนี้ต้องการความเป็นโนหนึ่งของเวียดนามฮะ
<laughs>
บี เอ็น แล้วก็ทางด้านฝั่งของตัว Box นั่นเองครับผม
ใช่ค่ะ ส่วน อาร์ คิว เนี่ยก็จากที่เห็นใน map เนี่ยก็คืออยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเหมือนกัน ก็เป็นการแบบดูเชิงกันไว้ก่อน ส่วนเซอร์เซียค่ะ safe zone กันเล่นได้ สองฝั่งข้างถนน มีบ้านให้เล่น แต่ว่าใกล้ๆมีบูมีสปอร์ต
แม่ ค่อยๆขยับเข้ามาครับพลบิดครับ แล้ว บี เอ็น ตรงนี้ส่งเบรกชิดหน้าบ้านของทางด้าน Box Gaming มา แล้วเป็นมุมข้างแล้วเหมือนบ็อกจะไม่รู้ตัวครับ มัวแต่โฟกัสที่ริมหน้าต่างง้างกันเนตมาปาอัดเข้าที่รูประตูเปิดประตูไปก่อน
โอ้โห เป็นวิธีเปิดประตูแบบไม่ต้องใช้มืออันนี้ต้องบอกก่อน
แม่
ใช้แบบพังไปเลย
ใช่ฮะ แล้วง้างเนตมาลูกที่สองจากเบรกครับ และ
อู้นัดนิดเดียว damage เดียว แล้วสเปรย์เข้าไปเรียบร้อยจั่วเข้ามาแบบนี้ค่ะ
อุ้ย เรียบร้อย
เบรกเบรกทวงเอาไว้ได้บอสเกมมิ่งเหลือคนเดียว
แล้วล้อมาสามทางแบบนี้จากทางด้าน บี เอ็น ระเบิดปาชิงมาก่อนทางด้านปอร์เช่ปอร์เช่วิ่งหลบมาทางด้านขวายังไงก็ดีครับแต่ว่าหน้าประตูมุมนี้เปิดเปิดปิดปิดอยู่ปอร์เช่บอกเพื่อนครับว่ามุมนี้มุมนี้แล้ววิ่งเข้าทะลุควันไปโผล่มาเจอเบรกรอรับอยู่หลัง smoke เซอร์ไพรส์กันดีกว่าตรงนี้
เรียบร้อยมาแล้วค่ะ
โอ
แย่งชิงความเป็นหนึ่งของเวียดนามค่ะ
้
บี เอ็น ไปกันต่อค่ะ ปิด Box Gaming จบไปในอันดับที่ สิบห้า แล้ววงค่ะ เข้าไปฝั่งทางเซอร์เซียที่ safe zone กันไว้สวยๆเลย แต่ต้องระวังให้ดีใกล้ๆเนี่ยมีบูมีสปอร์ต ทีมที่ต้อง move เข้า playbook ถือว่าไกลเลยค่ะ อยู่นอกวงแล้วต้องผ่านฝั่งทางเซมไนด้วย
โอ้โหอินฟินสวยจัดคุณผู้ชมเกมนี้ ข้างบนเนี่ยคือโล่ง
จริงค่ะ
นะฮะโล่งแบบโอ้โหโล่งโล่ง
อ่าแต่ว่าทีมอื่นเนี่ยอาจจะไปขยับพื้นที่หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับแต่ว่าคือมุมในการเข้าวงยังไงเนี่ยสบายมาก
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะมุมไหนของอินฟินเกมนี้หรือว่าวันนี้จะมาอีกหรือเปล่าเกมแรก
เฮ้ย ไม่แน่ไม่แน่ เดี๋ยวต้องรู้อ่ารอดูกันต่อไปนะ วันนี้ค่ะยูดูก็กลับมาอ่าไม่ใช่ยูดู อาร์ อาร์ คิว กลับมาลงเล่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คะแนนเนี่ยดูว่าจะสามารถฉีกเพิ่มได้มากกว่าเดิมหรือเปล่า เพราะคะแนนตอนนี้อยู่ที่สองของตารางเลย
กับ
แวมไพร์เองเนี่ยก็ห่างกันที่สองแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น
อ่า
ถือว่าไม่ยากไม่ไกลไม่ไกล
เอาจริงว่าฟอร์มดีทั้งคู่แหละ
ใช่
นะครับทั้ง อาร์ คิว ทั้ง Vampire และเป็นสองทีมที่จำนวนแมตช์ยังเล่นน้อยเท่ากันเลยคือสิบสองแมตช์เท่านั้น
โอ้
นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงครับถ้าพูดถึงเรื่องคะแนนแบบเอาจริงนะถ้าพูดถึงแบบอันดับหนึ่งอะผมยังให้เป็นสองทีมนี้อยู่นะเพราะว่าคนที่นำไปก่อนก็จริงแต่ว่า อีกตั้งหกเกมอะ
อืม
แล้วคือห่างแค่ยี่สิบแต้มอะหกเกมผมว่าด้วยฟอร์มของแวมไพร์และ
ไม่ยากเนาะ
อาร์ คิว ไม่น่าใช่ปัญหามั้ง
ใช่ใช่ใช่
แม่
คิดเหมือนกันเลยค่ะ วันนี้แหละก็ต้องเป็นวันทำคะแนนของยูดูแล้ว เพราะว่าแข่งไปทั้งหมด สิบแปด แมตช์แล้ว อ่ะ มาค่ะ Alter Ego นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมเต็งจากประเทศอินโดนีเซีย เขาเรียกว่าอินโดไพรเลยนะ
อืม ครับ
ถ้าใครที่แบบเฮ้ยแวบไปดู live streaming ของฝั่งอินโดเนี่ย โอ้โห เป็นทีมที่แบบ
อืมกองเชียร์เยอะ
ใช่กองเชียร์เยอะมาก
อ่า แม่บอกเลยว่า
ๆ ตัวตึง
บ้านเขานี่คือเชียร์กันแบบจริงจังมากอินโดนีเซีย
จริง เขาแบบเชียร์จริงจังเลยเนาะ
นะครับ เออบ้านเราก็เชียร์
เออ บ้านเราใช่บ้านเราก็เชียร์
นะฮะ บ้านเราก็เชียร์กันเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ ก็อยากให้เชียร์กันเยอะๆแหละเพราะว่าเป็นตัวแทนบ้านเราอะ เออ
เอ อย่าเชื่อนะ
เดี๋ยวเชื่อจริงอ่ะเซมนาย
โอ้
ขับเข้ามายึดพื้นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้บอกเลยว่าโล่งๆมีพื้นที่เล่นค่ะเซมนายหมุนเข้ามาสวยเลย
ใช่ครับ ขวาเคอรี่ครับมุมนี้คุณผู้ชมครับเซมนายนะฮะ
อืม
เดฟ
อุ้ยเดฟเมื่อวานเนี่ยโอ้โห
อ๋ออย่าพูดถึงดีกว่า
พูดหน่อยได้ไหม
แล้วก็พูดก็ได้หนึ่งสามเลยกันนะอย่างงี้
<laughs> พูดนิดนึงเขาอุตส่าห์โชว์ขนาดนั้นแล้ว
ไม่รู้ว่าจะพิ้วไปไหน
โอ้พริ้วจริง
เหลือนัดเดียวไม่ยอมตายสักทีนะฮะตรงนี้
ใช่แล้วคือวงอ่ะปิดหลังแล้วนะเล่นกับโขดหิน
แกสวนนับหนึ่งสามหนึ่งสามหมดเลยฮะโอ้โหเอาไปสองสเต็ป
ใช่ค่ะ อืม ก็มีช็อตแบบนี้ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวต้องรอดูวันนี้ว่าจะมีอีกไหมเออ
พูดแล้วช้ำใจจริงๆนะช็อตเมื่อวาน
จริง
ทั้งแต้มทั้งเดฟนะฮะเมื่อวานนี่คือ เอาทั้งคู่
ใช่ก็หวังว่าจะแก้ไขปัญหากันมาแล้วค่ะแต่ว่าตรงนี้ค่ะแวมไพร์ยังอยู่ครบ
ครับ
แล้วมาเล่นฝั่งบูทแคมป์โกดัง
อืมเข้ามาข้างๆเนี่ยมีทางด้าน บี ที อาร์ นะที่เพิ่งตีบ้านเฟสแคนไปครับ แล้วยึดบ้านทางด้านเฟสแคนรอไว้ครับบริเวณริมขวาของตัวบูสแคมป์ตัวนี้เหมือนจะเห็นนะฮะราป้าที่อยู่บนหลังคาเหมือนกัน
ค่ะ
ราป้าเดินขึ้นเดินลงอยู่ครับโทนี่แบบ เห็นแวบๆแต่ว่ายังไม่มีมุมยิง
อืม พอผ่านมาในวีที่สองเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะเรื่องของการแบบโดดหรือว่าเมืองที่ลงอย่างแวมไพร์เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นมาอยู่ในฝั่งของบูทแคมป์เหมือนกันก็ได้เห็นภาพมาอยู่ฝั่งโกดังสามแล้ววงกำลังจะอัปเดตกันอีกครั้งค่ะ โอ้โหเข้าเซอร์เซียถือว่าดีแต่ว่าทีมที่ต้อง move เนี่ยก็คือแวมไพร์อินฟินจากที่บอกเฮ้ยมุมนั้นสวยๆเลยพอวงดีดลงมาเนี่ยก็ต้องวนลงมาเดี๋ยวต้องดูว่าวนไปทางไหน
แม
จะวน่ตีอ้อมเข้ามาหรือเข้าตรงมาทางดีเซเวีย แต่ยังไงเนี่ยต้องปะทะแน่นอนวงนี้มีโอกาสปะทะสูงมากเดี๋ยวต้องรอดูแต่ว่าดูช็อตนี้ก่อนเลย อาร์ คิว ได้ยินเสียงรถของ บี ที อาร์ เขาบึ้นๆอยู่หน้าบ้านเอาไงดี
บึนๆอยู่หน้าบ้านนะทุกทีนะ
เออ
อ่าของจองเฉยนะฮะอย่างงี้
เอออย่างเฟี้ยว
โอ้โห เอาละฮะบนเขาครับ อาร์ คิว ฮะ ไม่กักพื้นที่รออยู่แล้วนะครับแต่ว่า บี ที อาร์ ผมว่าเหมือนเขารู้ไหมว่าในบูธแคมป์มีคนนะตรงนี้เหมือนพยายามจะดักสุดนะ
ค่ะ โอ้โห
ราป้าครับบอกเมื่อไหร่จะโดดขึ้นสักทีมุมนี้อืมขัดใจเปลี่ยนสโคปไปหนึ่งทีแก้เขินเอาล่วงอีกอ๋
อืม เข้าใจ เอ้ยนิดนึง อืม
อ
อ่ะไปดูความพยายามครั้งนี้
อืม
จะต่อไหมอ่ะต่อได้ได้แล้วเออ
เอาจนได้แล้วงี้แม่
เขาชอบปีนหลังคาไงจังหวะเมื่อกี้ก็ปีนแล้วยิงด้วยนะ โอ้โหอ่ะตรงนี้ยังไงบูทแคมป์ต้องออกกับแวมไพร์แต่ว่าตรงนี้เจอกับบอยซิลยิงกดมาก่อนแต่ว่าไดบายคืนมาเหมือนกันเอาดิเขามาสามนะเขามาสามดีเวสยิงกดไว้ก่อน
โอ้แต่ว่าแวมไพร์ค่อนข้าง safe ครับลงมาเติมยากันก่อนเลยนะครับ smoke ปิดทางด้านมุมข้างกันไว้นะครับแล้วเตรียมวิ่งชาร์จมาบอยซิลง้าง nade ปาปาอัดไปมุมนี้ทางด้านแวมไพร์แต่ว่าไม่มีใคร knock down ยังได้อยู่บอยซิลเข้าไปหลบในบ้านแต่ว่าทางด้านฝั่งแวมไพร์สองคนนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ
เอาละค่ะเพื่อนกำลังตามมาช่วยหู grenade โดนแต่ไม่โดน damage เลย
ติดประตูพอดีแต่ว่าดูฮะ
โอ้
พี ที อาร์ เติมเพื่อนเหมือนกันครับส่งเข้ามาชิดบ้านเลยเป็นคอเห็นว่าง้างระเบิดมาอีกแล้วแต่เป็นมุมข้างจากซาต้าเปิดน็อกทางด้านโทนี่เคไปก่อนจากบนเขาไกลๆยังไงดีเล็กเจนฟอร์สกันเนตมาหย่อนโดนทางด้านชาเวมน็อกดาวไปอีกหนึ่งเหมือนกัน
โอ้โห แล้วเพื่อนเขามาช่วยทันเวลาแล้วมุมนี้ยังไงไซก้าไซก้ายังซ้ำไม่ได้แต่ว่าแวมไพร์วิกิตเรียบร้อยโทนี่เคโดนซ้ำแล้วโดนสวนคืนมาจากโรเวนคอร์
อุ้ยแล้วฟุกได้มาอีกหนึ่งเหมือนกันครับแม่ได้ไป สองสอง ตอนนี้ครับสำหรับด้านฝั่งแวมไพร์ครับโดนซ้ำไปหนึ่งคนคือทางด้านโทนี่เคแต่ว่าทางด้านฝั่งของบีอาร์ในบ้านยังเหลืออยู่หนึ่งและทิ้งทางด้านฝั่งของตัวเจนฟอร์สไว้บนเขาไกลๆไม่ขออภัยครับไม่ใช่เจนฟอร์สเป็นใครเป็นซาต้าหรือเปล่าเป็นซาต้าบนเขาเจนฟอร์สอยู่ใกล้
อ่าแต่ว่าเจนฟอร์ส อยู่ใกล้คนเดียวถือดี
นี่ไง
บี เอสเข้ามาเรียบร้อยโดนสวนจากโรเวนคอร์อ่ะพี่ใหญ่ของทีม
แล้วโอ้โห เอาละฮะแล้วซาต้าวิ่งมาแล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นช็อตเคาน์เตอร์ของแวมไพร์สปอร์ตผู้ชม
อุ้ยสวยค่ะสวยสวยมากปิด
อ่า
บี ที อาร์ไปมีหก kill ค่ะอันดับที่สิบสี่อาคูค่ะไปได้เบียร์สิบเอ็ดเอาอัมสไตล์ก็น็อกไปอีกหนึ่งส่วนขึ้นมาจากล็อบบี้เหมือนกันแต่ตรงนี้ง้าง
อุ้ย
grenade เอาไว้ล็อบบี้ต้องลงมาเล่นก่อนหากำบังหากำบังหนี grenade
หนีระเบิด
ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
แต่เป็น บี สิบเอ็ด โดนไปเก็บสามจาก grenade
ใช่ครับอย่างน้อยล็อบบี้รอดระเบิดมาแต่ว่าเนตสวนมาจากด้านล็อบบี้ครับเก็บทางด้านฝั่งของอาคูครับออกเกมไปเลยแล้วทางด้านยัมมี่ก็โดน
ล็อบบี้ยังอยู่
grenade knock down เหมือนกันแล้วระเบิดย้ำมาจากล็อบบี้เรียบร้อยไรซี่ครับบดเลยครับจังหวะวิ่งหนีระเบิดมาปาระเบิดคืนจากอินฟินล็อบบี้ตรงนี้อย่างสวยเก็บสาม
ใช่ค่ะสังเวยแค่เบียร์สิบเอ็ดแค่คนเดียวเท่านั้นละเอ้าม็อบไปเจอกับแวมไพร์แล้วแบบนี้เรียบร้อยค่ะโรเวนคอร์ไหลตายไป
โดนหน้าวง
แล้วเป็นคิวของคิออนอีกหนึ่งโดนม็อบปิดงานหมดทีมเลย
หมด เรียบร้อยฮะแม่ กลายเป็นว่า
โอ้น่าจะ reset ไม่ทันนะ
เจอด่านในด่านนั่นเองคุณผู้ชมครับด่านแรก
อืม
บี ที อาร์ เข้ามาต่อด่านสองม็อบรอต่อหวานเจี๊ยบกันไปแล้ววงส่งให้เข้าขวามาเซอร์เซียหวานเจี๊ยบเหมือนกัน
เอ้ยแล้วมุมนี้เขาอยู่ยาวๆเลยด้วยดิเซอร์เซีย
แต่ว่ามุมด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมครับมาแล้วฮะดีซาเวียครับถ้าอินฟินจะเข้าวงอาจจะต้อง fight กับดีซาเวียให้จบกันก่อนหรือเปล่ามุมนี้แล้วทีมบ้านอินฟินิตี้แบบนี้ด้วยชัวร์เอาแล้วแต่ว่างาน grenade รอจากทางด้านโลแกนไฟมาระเบิดดักไว้จากโลแกนลูกนี้มีลุ้น
โอ้โหเขาหลบทันพอดี
อุ้ย
มาดิ grenade มา grenade กับไม่โกงพาราจินก็ง้างเอาไว้ใช่ชัวร์ถือ ดี บี เอส เอาแล้วโดนอย่างเจ็บเลยแต่ไม่น็อกดาวน์ พาราจินหาเหลี่ยมอยู่แต่เป็นล็อบบี้ก็ได้ชัวร์ไปก่อนด้วย grenade
โอ้โห สี่ตัวแล้วครับล็อบบี้เกมนี้เอาเรื่องจัดจัดพระจินเตรียมเบี่ยงมาป่าซ้ายโลแกนง้างเนตมาต่างคนต่างแลกระเบิดกันไปแล้ววิ่งเข้ามามุมใกล้แบบนี้พระจินควักลูกซองมาโอ้โหแต่ยังดีมี trade ขึ้นมาได้จากทางด้านฝั่งอัมสไตน์มุมด้านบนมาสองคนครับรีไวกับแรมโบกินี่กดทางด้านอัมสไตน์น็อกดาวน์ไปก่อนเหลือล็อบบี้คนเดียว
โอ้อินฟินในเกมนี้ห้า elim ไปแล้วอ่ะรีวายกับแลมโบกินี่กำลังจะหาปิดอัมสไตล์ก่อน grenade ไปมันยังไม่โดน
อุ้ย
reset ก่อน
อุ้ยอุ้ยแต่ว่าถ้าเขาปาถูกมุม
reset reset ยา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 
วิกฤตเลยฮะ และปาถูกมุมด้วยวิกฤตจริงเรียบร้อยเลยครับแลมโบกินี่ไงโอ้โห
ยา โอ้โห เอ้าแต่ม็อบ
แล้วจังหวะ timing ม็อบมาต่อ
หุ้ยม็อบเคลมหรอ
ม็อบเคมาตรงนี้แต่ว่าม็อบม็อบมาสี่นะครับม็อบมาสี่แต่ว่า ดีซาเวียมีสองครับเปิดไปหนึ่งเหลือสาม สองอยู่ดีแล้วพวกนี้เห็นจังหวะปีนหน้าต่างพอดี
อุ๊ย แต่ว่า grenade มันชิ่งโดนหินไปหน่อยค่ะต้องหลบออกเลยค่ะ
โอ้โห
Lamborghini ถ้าไม่ค่อยดีกลับมาซ้ำโบโบโฮก่อนเลยดีกว่า
โบโฮไม่รอดแน่นอนแบบนี้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแล้วเอาจังหวะจะวิ่งไปซ้ำก็เจอใครยิงมาเป็นอดีตลุกจากด้านยูดู
เอา โอ้โห
มุมไหนไม่รู้ผู้ชมครับน่าจะข้ามเขาไปเลยทีเดียว
สรุปจะไปซ้ำเขาโดนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกลายว่าเหลือรีวายคนเดียวอ่ะ
โอ้โห จะหลุดแกวิ่งสูงไปนิดนึงครับตรงนี้ฮะ
โอ้เกมวิ่งแบบมุ่งเกินนะเอาจริงไม่หลบอะไรเลยแล้วเป็นไหลตายไปแบบเรกไปเป็นคิวของเพลย์บุ๊ก
โอ้โห
แล้วขับรถจะมาช่วยเพื่อนก็เกือบจะทับเพื่อนเหมือนกันนะ
ล็อกกี้ครับแล้วรีวายครับเห็นแล้วครับจังหวะขับรถปาดมามุมนี้จะวิ่งไปหาทางด้านฝั่งของตัวร็อกกี้รีวายยังไงกันดีแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ไปซ้ำครับแต่ว่าจังหวะจะวิ่งหนีมาโดดต่อยเพื่อนไปนิดนึงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้
ดีซาเวียครับจบอันดับที่สิบกันไปได้ไปสี่ kill เท่านั้นเกมนี้ตัดภาพมาอีกมุมหนึ่งก็เนฟโกเอาไป grenade ปาใส่โรสแมรี่ครับรวมถึงทางด้านเนฟโกไป grenade ปาใส่เฟนติกจากอัลเตโก้หายไปสองแล้วครับอัลเตโก้ตอนนี้เหลือแค่สองคนครับ
ใช่ค่ะที่ activate อยู่เฮกซัสเดินมาอ๋อเรียบร้อยระยะใกล้ไซก้าไม่พลาด
โอ้โห แม่
อาร์ เอ็น เจ กลับมาและมีคิวฟีดขึ้นมาเหมือนกันแล้วเป็นน็อกดาวน์ค่ะได้มอสไปหลายตายในประกบค่ะได้เฟนติก
เอ้ย
เรียบร้อยหมดเลยอัลเตอร์อีโก้นะมุมนี้แต่เทมเปโกเองก็เสียหายเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
อาร์ คิว ต้องกลับมา reset แต่ดูว่าจะได้หรือเปล่ามียิงมาจากไกลๆ
โอ้โหแล้วจะขึ้นหาเพื่อนจะขึ้นไปหาเพื่อนนิดเดียวแม
โอเค เกือบมาไม่ถึงเพื่อน่นะเมื่อกี้
ถ้าช็อตเมื่อกี้นะโดนเกี่ยวหลังสักนัดหนึ่งนี่คือน็อกสามในบอสทาวเวอร์นี่คือบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะฮะ
ใช่เลย
แม่และอีกมุมหนึ่งตัดภาพกันมาทางด้านฝั่งของมอฟครับเกมนี้สี่ kill ไปแล้วครับขอ play zone วงต่อไปอัปเดตหนีนะครับ ต้องขยับกันต่อแต่ว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับต้องระวังแค่ในด้านฝั่งยูดูเหมือนกันที่ยิงจากเขาฝั่งตรงข้ามมานั่นเอง
อืม ใช่ค่ะส่วนเซอร์เซียเองเนี่ยก็เมื่อกี้มี kill feed ขึ้นมานะแต่ว่ายังไม่สามารถเก็บซ้ำเป็น kill ได้
อ่า
ยังอยู่ในส่วนของ play zone ข้างในวงอยู่แล้วเซมนายค่ะต้องปั๊มยา
เกมนี้เซอร์ซียังศูนย์ kill นะคุณผู้ชมครับแต่ว่าวงยังส่งเราเรื่อยๆเลยครับแล้ว อาร์คิว
อืม
ขับรถไดมาแบบนี้ครับโดน อาร์ เอ็น เจ ลากลงรถไปหนึ่งเนฟโกหายไปและนี่ไงเมกาไมล์หันมาปิดงานให้ก่อนครับ โอ้โหรีบเอา kill ก่อนเลยตรงนี้ทางด้านฝั่งเซอร์เซียบอกจังหวะมันมาต้องเอาให้ได้ครับ
ใช่ค่ะมาแล้วค่ะคิวติดไม้ติดมือจากเซอร์เซียตอนนี้ทีมไทยของเราเหลือแค่เซอร์เซียทีมเดียว
เข้าวงไม่ได้นะเกมนี้นะ
โอ้ลำบากจริงทีมอื่นๆใช่ค่ะ
จังหวะเข้ามาเจอด่านเยอะเหลือเกินครับอีกมุมหนึ่งบนเขาเหมือนซีเคทเองจะโดนยิงกดมาจากทางด้านยูดูเหมือนกัน
อุ๊ยเราเห็นป้าแม็กซ์เลเวลโนเมอร์ซี่มุมนี้ยังไม่เห็นแต่ว่าวงบีบหลังมาแล้วค่ะ บี เอ็น คนสุดท้ายดูว่าจะลาก placement point ได้หรือเปล่าแล้วนี่ไงโดนมองมาแล้วจากโนเมอร์ซี่แต่เป็นแทมค่ะโดนเปิดหัวมา
อ๋อ โนเมอร์ซี่แกไปยิงเซมนายครับทางด้านแต้มที่โดนน็อกดาวน์ไปครับส่วนแม็กเลเวลเนี่ยจังหวะจะยิงใส่โนเมอร์ซี่กลายว่ายิงปิดเบสไม่ลงแล้วไปเปิดจุดแบบนี้ครับ
ใช่ จริง
ไม่ได้ออกจากหลุมแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ แล้วดูเมื่อกี้เจ็บด้วย เราต้อง reset ขึ้นมาแต่ อาร์ คิว เขาน่าจะต้องระวังให้ดี เฮ้ย แต่เป็นเดฟค่ะไปได้มอนน็อกดาวน์มาถึง สอง ครั้งแล้วโดนซ้ำออกจากเกม แม็กซ์เลเวลวิ่งมาเหมือนจะมา steal kill แต่ว่าไม่ได้เขาเก็บซ้ำไปก่อน
วิ่งเข้าวง
แล้วเรียบร้อยเป็นโนเมอร์ซี่ที่รู้แล้วว่าแม็กซ์เลเวลเนี่ยอยู่ตรงนั้น
เรียบร้อยฮะ ใช่ครับ
จบไปนาทีแปด บี เอ็ม มีสี่ kill
แหมแบ็คเลเวลแกไม่มียาเมื่อกี้ต้องวิ่งอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้ครับสุดท้ายครับแม่ไล่เพย์บุ๊กครับจังหวะเข้าวงมาเจอยูดูยิงดักครับหน้าวงร่วงไปหนึ่งเหมือนกันแล้วดูกันด้านฝั่งเซมนายจังหวะไหลเข้าวงมาเจอเพย์บุ๊กด้วย
ค่ะ
grenade มาจากด้านฝั่งเรนดักไว้ครับโอ้โหแสบจริงๆครับด้านฝั่งเพย์บุ๊กเรนจ์
ค่ะ
ด้านบนริมเขานะครับวงต่อไปอัปเดตหนีทางด้านฝั่งเซอร์เซียนะฮะไปเข้าทางด้านซีเครตนั่นเองครับ
ใช่ ตอนนี้เนี่ยกลางวงเนี่ยไม่มีใครเลย เพราะฉะนั้นขอบวงต้องปะทะกันเองค่ะ เคนนี่เกรเนตขึ้นไปแต่เป็นเฮกซายค่ะได้ไมกี้น็อกดาวน์ลงมาโนโมซี่ขึ้นมามุมนี้คูณสามยังไม่เห็นแต่เป็นอดิลูค่ะไปได้คีออนน็อกดาวน์เอาแล้วค่ะม็อบก็โดนมาเหมือนกันล็อกกี้น็อกดาวน์จากลิโพบอย
อ้าว อุ้ย
แต่เคนนี่ไปได้มิก้าเอ่อไมกี้โอ้สวมผวนเฉย
ใช่ครับแหม ติดผวนนะเรานะตรงนี้นะแล้วอาคิวจังหวะจะวิ่งข้ามบ้านมาตรงนี้อุ้ยผวนผวน
<laughs> ติดอะไรนะติดอะไร ผวนผวนโอเค
โอ้แม่
โอ้โหเมื่อกี้ฟังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า แปลกๆนะตรงนี้นะ
<laughs>
แล้วหันขวามาเฮกซาร์ครับ ยังไงดีครับเซมนาเองเกมนี้เล่นยากครับเพราะว่าพยายามจะดันขึ้นไปตีเพลย์บุ๊กครับแต่ว่าโดน อาร์ คิว ยิงหลังไม่ดันขึ้นไปก็โดนทางด้านฝั่งของเพลย์บุ๊กใช้ grenade ปาลงมาเรื่อยๆแล้วคูครับไปน็อกดาวน์ทางด้านฝั่งไรไซจากทีมซีเครตครับ
เฮ้ยเกมนี้เพย์บุ๊กมาดีนะ
กลางวงพื้นที่ของเขาโดนกด อาร์ เอ็น เจ ได้ No Mercy ไป อาร์ คิว เหลือแค่ทางด้านเฮกซัสคนเดียวแล้วดูเซอร์เซียจะเข้าวงยังไงคุณผู้ชม
แต่ว่าวันนี้เมกาไมล์ขับมาเฮกซ่าเห็นแล้วค่ะว่ามาอยู่คนเดียวด้วยแต่ว่ามาโฟกัสที่เพลย์บุ๊กก่อนเกมนี้เรนกดไปถึงสาม kill เลย
อือหือกดอยู่คนเดียว
แล้วเรียบร้อยได้ไหลตายมาค่ะโนมาซี่เป็น kill ของเซอร์เซียแล้วนี่เขารู้อยู่แล้วอ่ะเฮกซ่าชุดเดียวหายเลยท็อปเปอร์
นี่ฮะ โอ้โห แล้วจะวัดกับ อาร์ เอ็น เจ ไง อาร์ เอ็น เจ พี่ให้ชุดเดียวเหมือนกันเงี้ยจังหวะพี่คมคมและโบโบโฮตรงนี้เจอแล้วด้านเซอร์เซียขับรถผ่าด่านเข้ามาจะหาที่เล่นเหมือนกันขอบวงด้านบนมอบครับยังไงกันดีแล้วเป็นด้านล็อกกี้ไปเปิดทางด้านฝั่งของโวกี้โอพีบนเขาน็อกไปก่อนแล้วล็อกกี้เก็บโวกี้โอพีไปแล้วจังหวะจะมอบแม่หลังเข้าจากด้านฝั่งของ อาร์ เอ็น เจ แบบเซอร์ไพรส์กันไปแล้วโยรุยิงจากมุมไกลใส่ด้าน อาร์ เอ็น เจ มาก่อนเหมือนกันไม่งั้นเนี่ยหลังแตกหมดนะครับเพราะว่าเหลือแค่ล็อกกี้คนเดียวครับหลังแตกไปสองฮะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่ายังหันไป flick shot ได้แต่มุมใกล้ๆเมกาไมล์เมกาไมล์กับเอสเออแซเหลือกันแค่สองคน
โอ้โห โอ้ไม่ดีเท่าไหร่มุมนี้จากด้านเซอร์เซียคุณผู้ชมครับเพราะว่าม็อบ reset กันขึ้นมาได้แล้วด้วยครับแต่จังหวะวงบีบมาโยรุต้องเข้าวงไประเบิดมีแปดลูกพี่พกไว้อะไรขนาดนั้น
โอ้โห
โอ้แล้วเนตวิ่งมามุมนี้เนตปาเนตปาแต่ว่าตัวเองจะตายวงต้องเข้าวงมาก่อนแล้วไม่ก็หมายจังหวะรอมานานก็ขึ้นมาปาดเอาทางด้านฝั่งของตัวโยรุแล้วซ้ำมันจะเกมกันไปส่วนกิออนโดนวงเอาไปกินเหลือแค่ด้านล็อกกี้คนเดียวเข้าวงไม่ได้สุดท้ายเป็นเซอร์เซียครับแหมดักหน้าวงจนทางด้านฝั่งของม็อบเข้าวงไม่ได้หมดเลย
ใช่ค่ะจนอันดับที่หกไปมีหก kill แล้วนี่มุมนี้มอนบอยโอ้โหใส่สุด
โอ้โห
ใส่สุดไม่เอาทรงอุ้ยเพย์บุ๊ก
เฮ้ยใส่ทรงไม่เอาสุด
เฮ้ยไม่ใช่ไปจะไปผวนทำไมล่ะ แล้วคือเกมนี้เพย์บุ๊กเดินดีมากแล้วเดินแบบไล่ตีตอนนี้มาสี่คิวแต่เหลือกันอยู่สามคนค่ะส่วนยูดูต้องคลานเล่น โอ้โหแฟลกวิกฤตและ
ยาชิ้นสุดท้ายจากแฟลกครับตรงนี้ถูกใช้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มรดกตกทอด
แล้ววงต่อไปเนี่ยยังไปเข้าบ้านซีเครตต่อเหมือนเดิมเลยเมื่อวานก็มีเกมหนึ่งที่ซีเครตกินไก่ไป
ใช่
นะฮะแต่เป็นเกมที่ kill ไม่เยอะนะ
ใช่ห้าคิวเท่านั้นเองเกมนี้เนี่ยภาพเหมือนกับเกมนั้นเลยคือได้พื้นที่บ้านแต่ไม่ออกมาเล่นคือปล่อยให้ทีมอื่นเขาตีกันเองนอกวง
อ่า Let them fight กันไป
ใช่เลยเต็มไฟผม
ตัวเองแต้ม kill ไม่มีแต่ว่ามุมนี้แฟลกกับทางด้านเซอร์เซีย
โอ้
โอ้โหใกล้ชิดกันตรงนี้ยิ่งกว่ายาสีฟัน
โอ้โอ้ เอ้ย นี่ก็มาเฮ้ยแต่มุมนี้โดนเจอนี่ไงมัวแต่นอนค่ะเรียบร้อยเลยค่ะกู
อ้าว ยังดีฮะเฮลตันยัง trade คืนมาได้แล้วแฟลกไปเปิดประเด็นกับทางด้านฝั่งเซอร์เซียแล้วเจอสองกระบอกยิงสวนมาเรียบร้อยครับเอาละครับแล้วจังหวะ timing เดียวกันครับทางด้านฝั่งของตัวซีเครตออกไปเคลียร์ครับหลังบ้านทางด้านเซมนายเคนนี่ไปแล้วแล้วเหลือแค่ทางด้านซีเครตกับเซอร์เซียแล้วฮะ
เฮ้ยทีมไทยของเราค่ะแต่ว่าตอนนี้ทีมสิบเอ็ดเหลือกันอยู่สามคนยัง reset ไม่ได้ ข้างบนเห็นไหมเมกาไมล์แล้วเปิดมาก่อนกับบูต้า
สามสองแล้วเป็นสองสองเอาละฮะสองสองฮะเฮลตันกับทางด้านฝั่งไรไซแต่ไรไซไปดึงทางด้านฝั่งของซีรออยู่ข้างหลังบ้าน และยิงทิ้งไปก่อนจากทางด้านเมกาไมล์ครับ reset มาได้จะกลายเป็น สามสองผู้ชมครับตรงนี้มีโอกาสไปถึงไก่เหมือนกันสำหรับทางด้านฝั่งของตัวเซอร์เซียทีมจากประเทศไทยครับซีเคปาดซ้ายมาโดยเฮลตัน
แต่ แต่มุมของเฮลตันเนี่ยเล่นบนหลังคาได้แต่ตอนนี้เซอร์เซียรู้แล้วค่ะต้องระวังให้ดีถ้าได้ซีโร่ก็อาจจะดีก็ได้นะ
แต่วงสุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมครับซีเคทเองไม่มีที่เล่นแล้วครับแล้วเซอร์เซียเมกาไมล์เราดันเข้าตรงกลางมาได้ครับต้องดู
ค่ะ
option เขาเลยฮะว่าทางด้านซีเคทเนี่ยมีทางด้าน grenade หรือเปล่าถ้าไม่มีเลยเนี่ยเขาต้องโดดมาหาเรา
อ่า
เพราะเราอยู่กลางวงมากกว่าฮะ
แต่ดูท่าเนี่ยไม่น่ามีนะเพราะว่าอยู่ในบ้านมาค่อนข้างนานแล้วยิงแบบนี้เอิร์ธโดนน็อกไป
อุตเอิร์ธโอ้โห หลายมุมเกินไปครับเมกาไมล์พยายามไปรับขวาก่อนสุดท้ายไม่ไหวครับซีเคทคุณผู้ชมครับ แม
จน่ได้ค่ะ